มาดูผลกระทบเศรษฐกิจจากแผ่นดินไหวนะครับทั้งห้วง แปดสิบ ชั่วโมงแรกและช่วงเวลาหลังจากนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เปิดมาครับตลาดหุ้นไทยวันนี้วิ่งในแดนลบทั้งวันเลยนะครับกลุ่มที่ถูกเทขายมากที่สุดก็คืออสังหาริมทรัพย์จากภาพความเสียหายของที่พักอาศัยนะครับ ส่วนทางกับกลุ่มวัสดุก่อสร้างนะครับที่น่าจะได้อานิสงส์จากการซ่อมแซม ไม่นับรวมธุรกิจห้างร้านที่ต้องปิดกิจการไม่ว่าจะระยะสั้นกลางหรือว่ายาวก็ตาม ผู้บริหารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยประเมินไว้แบบนี้นะครับบอกว่าปัจจัยพื้นฐานของบริษัทจดทะเบียนไทยแข็งแกร่งนะครับและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่กระทบต่อขีดความสามารถการแข่งขันและการทำธุรกิจของบริษัทจดทะเบียน ส่วนภาคการผลิตเองครับของกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆก็ไม่ได้รับผลกระทบนะครับโครงสร้างพื้นฐานสำคัญยังคงเปิดใช้งานได้ตามปกติจึงเชื่อว่าไม่กระทบต่อพื้นฐานหรือว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจของประเทศครับ
ถ้าจะกลับมาดูพื้นฐานในการแข่งขัน ความสามารถในการแข่งขัน ความสามารถในการผลิต ความสามารถในการให้บริการของประเทศเราเนี่ย จริงๆไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับอยากจะอยากจะให้ทุกคนย้อนดูว่า ดูข้อมูลโดยพื้นฐานแหละว่า โดย fundamental เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงในในภาพ ของธุรกิจต่างๆหรือเปล่า ถ้าดูโดยรวมเนี่ยทางมุมมองตลาดหลักทรัพย์เนี่ยไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
แต่ภาคการท่องเที่ยวเนี่ยแหละครับน่าสนใจครับเพราะว่านับจากนี้อีกสองสัปดาห์จะถึงเทศกาลสงกรานต์แล้วที่บอกว่าไม่เสียหายหนักที่พักโรงแรมระบบสาธารณูปโภคต่างๆจริงๆแล้วพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมากขนาดไหนนะครับและจะทำอย่างไรให้เขาเชื่อว่ามาเที่ยวไทยแล้วจะปลอดภัย มีมุมมองจากทางหอการค้าไทยนะครับชี้ว่าอยู่ที่การสร้างความเชื่อมั่นครับการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ดังนั้นต้องตรวจเข้มครับตรวจโครงสร้างอาคารให้มีความพร้อมและปิดห้ามใช้งานโดยเด็ดขาดถ้าพบว่าไม่ปลอดภัย นอกจากนี้ก็ต้องสื่อสารประชาสัมพันธ์กันอย่างเข้มข้นนะครับถือว่าเป็นโจทย์ที่ต้องเร่งดำเนินการครับ
คือเรามีเวลาหนึ่งเดือน รีบสร้างความเชื่อมั่นก่อนนะครับรัฐรีบส่งทีมเข้าตรวจระบบทั้งหมดของทุกอาคารนะฮะนะทั้ง กรุงเทพนะฮะและต่างจังหวัดโดยว่าเมืองใหญ่ที่มีอาคารมีโรงแรมมาเยอะเนี่ยดูในข่าวทั้งทั้งเชียงใหม่ตึกแค่สี่ห้าชั้นก็ยังร้าวแตกเลยงั้นผมคิดว่ามันเป็นทุกจังหวัดต้องทำทุกอำเภอต้องส่งทีมไปตรวจก่อนแล้วสร้างความเชื่อมั่นขึ้นมาให้ได้ว่าปลอดภัย นะครับระบบปลอดภัยอะไรไม่ปลอดภัยต้องประกาศมาเลยไม่ปลอดภัยแล้วอย่าใช้บริการนะผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวเองเขาเข้าใจบ้างเขาว่าเจอภัยพิบัติเยอะแยะไม่ใช่เขาไม่เจอเขาเจอปัญหาคือเรารับมือยังไงเราเตือนเขายังไงเตือนภัยยังไงรับมือยังไงมากกว่าครับ
ขณะที่คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าเหตุการณ์ภัยพิบัติกระทบต่อเศรษฐกิจนะครับแต่เชื่อว่าจะเกิดในระยะสั้นและไม่ส่งผลรุนแรงที่ผ่านมารัฐบาลได้เร่งสร้างความเชื่อมั่นให้เป็นรูปธรรมและแก้ปัญหาอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งนอกจากการช่วยเหลือของสถาบันการเงินแล้วหลังจากนี้กระทรวงการคลังก็จะมีมาตรการใหม่ๆออกมาเพิ่มเติมด้วยครับ
ครับก็จริงๆเรื่องของความเชื่อมั่นเนี่ยจะเห็นได้ว่าทางแบงก์รัฐนะครับก็ขยับตัวทันทีนะครับแปดแบงก์รัฐของเราออกมาตรการที่จะช่วยเหลือของพี่น้องประชาชนทันทีนะครับที่ได้รับผลกระทบต่อต่อภัยพิบัติในครั้งนี้นะครับรวมถึงเรื่องของธนารักษ์เราก็จะออกมามีมาตรการต่างๆก็กระทรวงการคลังก็จะมีมาตรการต่างๆออกมาเพื่อรับมือ ภัยพิบัติในครั้งนี้นะครับ
แล้วผลกระทบต่อ จี ดี พี จะมีมากน้อยแค่ไหนครับสามเปอร์เซ็นต์เป้าหมายเป็น
ต้องรอประเมิน
ครับแต่ก็มีแต่อาจจะไม่เยอะ
ต้องรอประเมินคาดว่าไม่เยอะ
อืม
ด้านคุณสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาบอกว่ากรุงเทพเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากเหตุการณ์นี้นะครับ มีการยกเลิกการจองโรงแรมประมาณ หนึ่งพัน ห้องในกรุงเทพแต่ว่าย้ายไปพัทยาแทน ซึ่งทางผู้ว่ากทมก็พยายามที่จะกระจายวิศวกรอาสาเข้าไปตรวจสอบตึกต่างๆและอาจจะมีการออกใบรับรองจากภาครัฐหรือทำรายการโรงแรมที่มีความปลอดภัยเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว ส่วนช่วงเทศกาลสงกรานต์จะติดตามยอดการจองและยกเลิกเที่ยวบินรวมถึงยอดที่พักนะครับ นอกจากนี้จะพิจารณาข้อเสนอสมาคมโรงแรมไทยนะครับที่ให้ออกใบรับรองโครงสร้างที่พักเพื่อสร้างความเชื่อมั่นอีกทางหนึ่ง เบื้องต้นประเมินว่ายอดจองนักท่องเที่ยวยอดนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้จะเป็นไปตามเป้าที่วางไว้ครับ
ก็จริงๆแล้วถ้าดูตามตัวเลขจริงๆก็ panic ที่สุดก็ประเทศจีนนะครับแล้วก็มีผลกระทบที่สุดก็คือจีน แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงครับอย่างเมื่อเช้านี้ ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มีการหารือกับท่านทูตจีนแล้วนะครับเดี๋ยวผมเองก็จะมีการหารือกับท่านทูตจีนด้วยว่าจะทำอย่างไรต่อไป คืออย่างที่เรียนให้ทราบครับหน่วยงานทททเองสำนักงานทั้งห้าสำนักงานในจีนเนี่ยพยายามทำงานอย่างเต็มที่ แต่ผมมั่นใจอย่างหนึ่งครับว่า message ที่เราออกไปนะครับในในภาครัฐ โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเองนะครับโดยทททเองสำนักงานทุกๆสำนักงานทั่วโลกเนี่ยได้ออกกระจายในในเรื่องของ message ในทุกๆภาษานะครับผมว่าเราสามารถที่จะเรียกความมั่นใจคืนมาสู่ประเทศไทยได้โดยเร็วครับ
ขณะที่คุณศักภพพัญญานุกูลผู้ช่วยฝ่ายนโยบายทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยมองว่ายังเร็วเกินไปนะครับที่จะประเมินตัวเลขผลกระทบทางเศรษฐกิจแต่อาจจะกระทบการท่องเที่ยวที่ชาวต่างชาติอาจจะชะลอการจองตั๋วเครื่องบินและที่พัก ส่วนภาคอสังหาริมทรัพย์ประเภทอาคารสูงจะได้รับผลกระทบจากความกังวลเรื่องโครงสร้างและความปลอดภัยซ้ำเติมสถานการณ์การฟื้นตัวที่ช้าเป็นทุนเดิม ขณะที่การบริโภคภาคเอกชนจะเห็นการชะลอตัวระยะสั้นนะครับเนื่องจากประชาชนต้องใช้เงินซ่อมสร้างอาคารที่เสียหายแต่หลังจากนั้นสภาพคล่องจะเริ่มกลับมาจากเบี้ยการเคลมประกันและมาตรการภาครัฐ จึงมองว่าแผ่นดินไหวจะส่งผลระยะสั้นไม่กระทบต่อรายได้ของประชาชนภาคธุรกิจไม่หยุดชะงักรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานต่างๆก็ยังดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องครับ